ตื่น อะไรนะพี่นรินทร์
ฮะ
พี่นรินทร์พูดอะไรนะเมื่อกี้
ฝันว่าได้เหรียญรัชกาลที่9
ได้เหรียญรัชกาลที่9
แล้ว พอหยิบมาดูอะมันจะแดงโล่เลยแดงโล่เดี๋ยวผมกำวิ่งกลับบ้านอ่ะโอ้โห
บอก เหรอ
คือจะ
ฝันเมื่อไหร่เนาะคะเนี่ย
ฝันเมื่อคืนเมื่อวานอ่ะ
โอ้ฝันดีแล้วนี่
แต่ว่าเอ๊ะมันจะมาเลขเดิมหรือเปล่า
เลขเดิมคือ9เนาะ
9มันต้อง9
9
90หรือ91ก็เนี่ย
อืม เคยฝันแบบนี้ไหมคะเนี่ย
ไม่เคยฝัน แต่ผมยังตาม014อยู่
ตาม014อยู่
014เพราะ ที่หลวงตะแกนรหัสให้รหัสให้ไปเอาเสื้อผมก็ซื้อที่รหัส
อันนี้คือไปเอาจริงๆบ่
ก็เราตีความว่าไปเอาเสื้อ แกให้เสื้อแล้วเราก็ ไปตีที่เสื้อ
อันนี้คือฝันบอกหรือยังไง
ฝันครับ
เสื้อน่ะ
ครับ ฝันว่าหลวงตะแกนให้เสื้อ
อ๋อฝันว่าหลวงตาแก่นให้เสื้อ
ครับ แล้วก็ คือตีความฝันว่าแกจะให้รหัสเสื้อของเราหรือเปล่า
อืม
รหัสผมที่ว่า อันนี้ตามงวดที่แล้วนะความฝันนี่งวดที่แล้วนะ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือความฝันงวดที่แล้ว
นี่งวดที่แล้ว
ที่รหัสเสื้อใช่ไหม
ครับรหัสเสื้อ
ค่ะแต่ล่าสุดนี่ก็คือฝันเห็น ฝันได้เหรียญ
ฝัน ได้เหรียญพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9
โอ้โฮ ถือว่าฝันดี
ไม่รู้ว่าแกอายุเท่าไหร่ ตอนแกสวรรคต
ท่านน่ะ
9เท่าไหร่
ไม่รู้อะ
พี่นิวัฒน์ รัชกาลที่9ตอนสวรรคตอ่ะอายุเท่าไหร่
จำได้ไหม
94หรือ 93
เก้า เท่าไหร่นะเก้า เก้า 90กว่า
จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้ว่าแต่ 9
แต่ 90กว่า
แต่ถือว่าฝันดีนะพี่
โอ้หยิบมานะแดงโล่เลยผมดีใจเนาะ
อืมมือไหนกำอะ
เหมือน มือขวาเพราะว่าอู้น่าจะทองหรือเปล่านี่มันไม่ใช่เหรียญธรรมดาผมว่า
มือขวากำ
เราจุดได้
ทอง
สาม
อืม
อะไรนะ
แล้วก็ กำแล้วก็วิ่งมาเลยเปล่า
วิ่งเลยวิ่งกลับบ้านแล้ว ว่า
ฝันเวลาไหนเนาะนี่จำได้ไหมคะ
น่า 6 โมงเช้าอ่ะ
อ้าว
ผมตื่นมาอีกรอบแล้วตื่นประมาณตี 5กว่าตื่นดู ไอ้โทรศัพท์ พอเพลอเพลอก็หลับไปตอนนี้
ฝัน
ฝั
อืมฝันเช้าแล้ว
นเช้าแล้ว
แล้วรหัสที่พี่นรินทร์ ตามคือตัวไหนนะ
014
014
014แต่คนที่เขาถูกอ่ะเขาถูกรหัส06ผมแต่เขาไปซื้อ06กับ90 เขากลับที่งวดที่แล้วที่เขาถูกครับ
โอ้โฮ กลับหัวกลับหาง อืม แต่ว่า
เลยเขาแอดมินเขา ว่าถูกเยอะ
แต่ว่า เต็มๆนี่ก็คือ014ยังไม่ออก
014ยังไม่ออก
พี่จะตามอีกไหมคะเนี่ย
นี่ตามลอตเตอรี่หลายใบแล้ว
ตัวเดิมตัวเก่า
ตัวเดิมตัวเก่า
แต่ว่าฝันเห็น
แต่งวดนี้แหละฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว
ร.9
เห็นร.9องค์เหลืองรามเลยจับมาโอ้ผมตกใจเลย เหมือนทองอ่ะ
เหลืองๆแดงๆเป็นเหมือนทองเลย
เหมือนทองอ่ะ
พอตื่นมาปุ๊บ ฝันตัวนี้มา
ฝันด้วย
<chuckles> แต่ว่าถือว่าฝันดี
ฝันดีใช่ไหม
คงไม่ทุกคนอะที่จะฝันเห็นท่าน
ใช่เลย
เนาะ
ครับนั่นแหละผมว่าอย่างนั้นแหละ
นานๆทีเราจะฝันเห็นท่านสักทีหนึ่งเนาะ ค่ะ ฝันเห็นพระองค์ท่านนะคะท่านผู้ชม
โอ้ขอให้ท่านโอ้ยเฮงเฮงรวยรวยเด้อให้ ไม่014ก็90นึกออกก็ได้90หรือ91
9091
ครับ
พี่รินชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ชอบแค่นี้
ชอบ ครับชอบเลขตัวเดิม
ตัวไหนนะคะเดี๋ยว บอกใหม่ FC ฟังไม่ทัน
014อันนี้ตามงวดต่องวดนะครับ
ค่ะ
งวดนี้ จะเป็น90กับ91
90 91
ครับ
มันจะมาตัวเก่าเนาะ
ครับผมกลัวว่ามาตัวเก่า
เพราะว่าเมื่อกี้309เนาะ
เพราะ ครับ
90 91ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับประมาณนั้น
ค่ะก็ตามที่
แต่ขึ้นไปก็9 92 93ก็ได้
อันนี้แนวทางของพี่
ณรินทร์ครับ
นรินทร์ พารวย
ครับผม
อันนี้คือไม่ง่ายนะคะที่จะฝันเห็นองค์ท่านนะคะเนาะ
ของท่าน
คงไม่ทุกคนอ่ะ แล้วก็เราก็ใช่และเราก็ไม่ได้ฝันทุกวันด้วยเนาะ
น้อย ครับ
ไม่รู้ปีไหนอ่ะจะฝันเห็นท่านทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ถือว่าฝันดีนะคะเพราะว่า
โอเคครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ปังๆ
เฮงเฮงปังปังสาธุสาธุ
สาธุสาธุนะคะกับพี่นรินทร์นะคะทีมงานของเรานะคะที่เล่าความฝันให้ฟังเมื่อกี้นะคะ FC ก็ แอดมินก็นั่งอยู่นะคะแล้วก็พี่นรินทร์ก็มาเล่านะให้ฟังแอดมินก็เลย อดที่จะ ถามให้ FC ไม่ได้นะ เพราะว่าพี่นรินทร์ก็มีเซนส์เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีเซนส์นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือความฝันแนวทางของทีมงานของเรานะคะก็ ไม่ใช่ว่าเราแสดงนะคะท่านผู้ชมเนาะฝันก็คือฝันนะคะก็เลยอดที่จะ สัมภาษณ์พี่นรินทร์ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะถามพี่นรินทร์ว่าฝันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าเป็นฝันดีแล้วก็ฝันที่เป็น สิริมงคลนะคะท่านผู้ชมนะคะ นานๆจะฝันเห็นท่านทีหนึ่งเนาะค่ะก็ แนวทางของพี่นรินทร์ที่พี่นรินทร์บอกเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ3ตัวแล้วก็2ตัว นะคะก็ถือว่าฝันดี นะคะ ขอให้ งวดนี้นะมีโชคมีลาภนะขอให้
อายุ55
อายุ55อันนี้คืออายุของพี่นรินทร์นะคะที่ฝันเห็น องค์ท่านนะคะท่านผู้ชมร.9นะคะท่านผู้ชมคะ อายุคนฝันเดี๋ยว FC ถามอีกนะคะว่า คะ
หรือจะเป็น59หรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะคะ
ฝันเห็นร.9นะ
อ๋อ
แปดเท่าไหร่นะ89 ปี
ค่ะก็โค้งสุดท้ายนะคะก็มาเจอกันนะทีมงาน ที่ศาลปู่เจ้าสะเตานะคะกับพี่นรินทร์นะคะ พารวยนะคะได้เล่าความฝัน ให้ฟังนะคะก็ แอดมิน ไม่ได้สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสรุปให้
ใครตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดเลยครับ
ฝนเริ่มรินมาอีกแล้วนะคะ FC แดดออกอยู่นะคะ
รวยๆปังๆนะครับสาธุสาธุ สาธุสาธุ คนเราเมืองวัดเมืองบาง สาธุสาธุ
ค่ะเวลากลางคืนก็มืดนะคะอันนี้คือ บ้านคนนะ FC เนาะ ภาพบรรยากาศนะคะตอนกลางคืนนะให้ FC ดูนะคะมืดก็มืดมืดสนิทเลยนะคะท่านผู้ชมคะเนี่ย ไม่มีแสงไฟอะไรเลย เห็นแต่ไกลๆนะคะแสงไฟนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ เขาถึงเรียกว่ากลางวัน แจ้งกลางคืนก็มืดประมาณนี้นะคะ ที่สุรินทร์นะคะฝนตกเกือบทุกวัน ไม่ตกกลางวันก็ตกกลางคืนไม่ตกกลางคืนก็ตกกลางวันนะคะ FC หรือไม่ก็ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ ที่สุรินทร์นะคะบ้านแอดมินมณี channel นะคะภาพบรรยากาศนะคะตอน มืดนะคะประมาณทุ่มกว่าๆนะคะเวลาตอนนี้นะคะมืดจริงๆเลยนะคะ ค่ะแนวทางของพี่นรินทร์นะคะท่านผู้ชม3ตัว2ตัวนะคะให้ FC ฟังให้เข้าใจนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าฝันดีนะคะคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะรวยๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ